ทำโลโก้ง่ายๆจากแอปอะไรดี คนที่เริ่มผลิตคลิปหรือว่าเริ่มไลฟ์แล้วอยากจะเพิ่มลูกเล่นให้กับคลิปหรือไลฟ์ของเรานะคะ เราสามารถเริ่มทำโลโก้ง่ายๆได้จากแอปพลิเคชันฟรีในมือถือเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะคะ เราก็จะมีแอปพลิเคชัน Keynote ที่สามารถทำโลโก้ได้เหมือนกัน ไม่แพ้กับแอป Over เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูลูกเล่นแล้วก็ key สำคัญในการทำโลโก้กันเลยค่ะกดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Keynote ใน iPhone นะคะ เราต้องการที่จะสร้างชิ้นงานใหม่ขึ้นมา เราไปกดบวกด้านมุมบนขวามือนะคะ แล้วก็เลือกตัวเทมเพลตนะคะ เป็นแบบสีขาว หลังจากได้เทมเพลตมาแล้วนะคะ มันจะมีตัวกล่องข้อความขึ้นมา อันนี้เรายังไม่ได้ใช้นะคะ เดี๋ยวเรา delete เขาออกไปก่อน ทีนี้เราต้องการที่จะขยายตัวกระดาษเราให้มันเห็นชัดเจน เราใช้2นิ้วนะคะ ขยายแบบนี้ ตัวแถบด้านซ้ายมือมันก็จะเด้งออกไปเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มต่อมาก็คือตัวอักษร หรือว่ารูปภาพที่เราต้องการใส่ลงไปในโลโก้ของเรานะคะ ก็กดเข้าไปที่เครื่องหมายบวกในแถบด้านบน พอกดเข้าไปที่เครื่องหมายบวกในแถบด้านบนนะคะ แถบด้านบนจะมีรูปอยู่ 4 อัน ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มตัวอักษรนะคะเราต้องกดเข้าไปที่แท็บที่ 3 ที่เป็นสี่เหลี่ยมและวงกลม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันขึ้นอยู่ที่ Basic อยู่แล้ว ใต้คำว่า Basic จะมีคำว่า Text กดเข้าไปใน Text ได้เลยนะคะ เป็นการเพิ่มกล่องข้อความ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถแตะ2ทีเพื่อที่จะเข้าไปพิมพ์ข้อความชื่อเพจของเราได้เลย แต่ว่าบางทีมันเล็กไปอะค่ะ มันจะแตะไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเราไปแก้ไขให้ขนาดมันใหญ่ขึ้นก่อนโดยกดเข้าไปที่แปรงทาสีนะคะ รูปแปรงทาสีด้านบนนะ แล้วก็เข้าไปที่คำว่า text นะคะ ตรงกลางตรงนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราจะเห็นคำว่า size ปรับจาก 30 เนี่ยค่ะ กดที่เครื่องหมายบวกนะคะ มันต้องกดย้ำๆเอานะคะ ไม่สามารถกดแช่ได้นะ กดย้ำๆขึ้นไปให้มันตัวอักษรใหญ่จนเราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็พิมพ์ชื่อเพจเราลงไปได้เลย อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ แล้วเราจะลองเปลี่ยน ตัวอักษรเป็นฟอนต์แบบอื่นๆนะคะ เราก็กดเข้าไปที่แปรงทาสีเหมือนเดิมเพื่อแก้ไข จะแก้ไขอะไรต้องกดเข้าไปที่แปรงทาสีนะคะ แล้วก็ ตรงคำว่าฟอนต์มันจะมีเครื่องหมาย มากกว่าอยู่นะคะเราก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกแบบอักษรที่เราต้องการได้เลยลองเป็นอันนี้ ถ้าเราต้องการเพิ่มข้อความอื่นเข้าไปอีกนะคะ ก็สามารถทำได้ เราจะลองใส่สีอันนี้ เราก็แตะที่ตัว ข้อความของเรา แล้วก็ไปที่แปรงทาสี เราจะใส่เป็นสีก็ได้ หรือว่าเราจะใส่เป็น gradient ก็คือการไล่สีนะคะ หรือจะใส่เป็นรูปภาพก็ได้ เดี๋ยวก็ลองใส่เป็นแบบรูปภาพนะคะ สมมุติก็เลือกเป็นสีทองอันนี้ ถ้าเราต้องการข้อความเพิ่มนะคะ เราไม่ต้องไปกดบวกใหม่ก็ได้ค่ะ เรากดเข้าไปที่กล่องข้อความของเราเลย แล้วก็กดคำว่า copy นะคะ แล้วก็ไปกดตรงพื้นที่ว่างๆนะ paste เลย ทีนี้เราต้องการที่จะแก้ไขแบบอักษรนะคะ ก็เหมือนเดิมเราเข้าไปที่แปรงทาสี แล้วก็แก้ไข ตรงคำว่าฟอนต์ ลองเลือกเป็นอันนี้ แล้วเดี๋ยว แตะเข้าไป2ทีนะคะ เราจะมาแก้ไขข้อความข้างในกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเขาขึ้นไปไว้ในตำแหน่ง ที่เหมาะสมเนาะ สมมติก็อยากใส่อย่างอื่นเข้าไปให้เป็นกรอบเขานะคะ ก็จะกดบวกข้างบน แล้วเนี่ยเราก็เลือกเอาได้เลยค่ะ มันจะมีวัตถุให้เราเลือกเยอะมากนะคะ Object เนี่ยมีตามนี้เลย Object พวกนี้เราก็สามารถใส่รูปเข้าไปได้ด้วย ก็ใส่อันนี้เข้าไปนะคะ 1 อัน อยากให้รูปกล้องของเราอันนี้มันมีลวดลายอยู่ในนั้นนะคะ หรือจะใส่เป็นสีธรรมดาก็ได้นะคะ เราก็ไปที่แปรงทาสีแล้วก็เลือกเอาในแบบที่เราชอบได้เลย เราก็เลือกสไตล์ แล้วไปเปลี่ยนตรง fill นะคะ ให้เป็น Image ก็ได้ สมมติว่าเราออกแบบเสร็จแล้วนะคะ อยากได้โลโก้ประมาณนี้ เราจะทำให้มันเป็นโลโก้ได้ยังไง key มันอยู่ตรงนี้นะคะ คือการที่เราจะเอาโลโก้ไปใช้ มันต้องเป็นรูปภาพแบบเจาะทะลุใช่ไหมคะ ก็คือ png เราต้องไปเปลี่ยน background ของเราอะค่ะ โดยการเปลี่ยนจากที่มันเป็นสี เป็นแบบไม่ใส่สี เราต้องแตะข้างนอกนะคะ อย่าไปแตะในสไลด์ แตะข้างนอกให้มันไม่ขึ้นสี่เหลี่ยมอะไรเลย เข้าไปที่แปรงทาสีเหมือนเดิมค่ะ ไปเลือกที่ Appearance นะคะ เห็นคำว่า background ไหมคะ กดเข้าไปเลือก ในคำว่า preset เนี่ยค่ะ เราเลื่อนไปฝั่งขวาสุด เราจะเจอคำว่า no fill นะคะทีนี้เสร็จแล้ว background ของเรามันก็จะเป็นแบบไม่มีพื้นหลัง พอเราตัดพื้นหลังออกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็กดจุด 3 จุดมุมบนขวามือ แล้วก็กด export เลือกเป็น image นะคะ เพราะเราจะเอาเป็นรูปโลโก้ การ export อันนี้ต้อง export เป็น png นะคะ ถึงจะไม่มีพื้นหลัง ถ้าสมมุติว่าเราไปกดเป็นแบบ JPEG ต่อให้เราเลือก no fill แต่ไปเลือก JPEG export ออกมามันก็จะมีพื้นขาวติดมาอยู่ดี อย่าลืมนะคะ ต้องเลือกเป็น png นะ แล้วก็กด export เลย หลังจากนั้นกด save image นะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่เข้าไปอยู่ในอัลบั้มของเรา ทีนี้เรามาลองใช้งานกันดู เดี๋ยวลองเข้าไปใน iMovie ก็ได้ค่ะ กดที่เครื่องหมายบวก แล้วก็เลือก photo เราก็เลือกอันล่าสุดนะคะ เห็นจุด 3 จุดเนาะ กดจุด 3 จุดนะคะ แล้วก็ Picture in Picture นะคะ โลโก้เราขึ้นมาละ ทีนี้โลโก้อันนี้พอเราเลือกเป็น Picture in Picture นะคะ เราสามารถที่จะขยับเคลื่อนย้ายมันได้นะคะ ก็กดไปที่ตัวรูปของเรา แล้วก็กดที่ลูกศรที่มันตัดกันอันนี้นะคะ เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายขยายก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะซูมให้มันขยายแล้วก็หดให้มันเล็กลงอย่างนี้ได้นะคะ ขยับเคลื่อนย้ายเข้าไปในที่ที่เราอยากให้อยู่เนาะ เราก็แตะตรงลูกศรกลับไปเหมือนเดิม เราก็จะได้โลโก้เราอยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ถ้าเราจะให้ความยาวเขาเนี่ยเท่ากับความยาวคลิป เราก็ขยับออกไปได้เลยเหมือนการตัดต่อ Picture in Picture ธรรมดาแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นทริคการใช้ Keynote เล็กๆน้อยๆนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ซื้อแอปพลิเคชันอื่นๆที่มันต้องเสียเงินเยอะแยะ ใน iPhone เราสามารถทำได้หลายอย่างมาก สำหรับคนที่ต้องการจะเอาจริงกับการทำคลิปทำรูปนะคะ ก็มีคอร์สที่ชื่อว่าสร้างสื่อออนไลน์ให้พรีเมียมด้วยแอปฟรี Keynote และ iMovie นะคะ จะสอนเทคนิคการทำคลิปทำภาพด้วยแอปฟรีที่มีอยู่ใน iPhone แล้วก็ใน MacBook นี่แหละค่ะ สามารถทำให้คุณเนี่ยใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เต็มศักยภาพ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อแอปอื่นเพิ่มเติมเลย ถ้าคุณสนใจคอร์สนี้สามารถพิมพ์เข้ามาใน LINE แอดได้เลยนะคะ @Guru Online คุณจะได้รับราคาพิเศษนะคะ แล้วเราจะมาลงมือทำสื่อออนไลน์แบบพรีเมียมไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ